จากกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อน พัฒนามาเป็นกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลนาตาขวัญ ที่ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ เราไม่ใช่เป็นเพียงกองทุน แต่นี่คือกองบุญ เพราะนอกเหนือจากการให้สวัสดิการแก่สมาชิกในด้านการรักษาพยาบาล สวัสดิการผู้สูงอายุ การดูแลในยามเสียชีวิต การคลอดบุตร การประสบอุบัติเหตุ การศึกษา การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาส และการพัฒนาอาชีพของสมาชิกแล้ว เรายังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ และดูแลผู้ประสบภัยจากธรรมชาติ ด้วยหลักการพึ่งตนเอง การให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี ทั้งนี้ด้วยเงินออมจากสมาชิกเพียงวันละ 1 บาท และด้วยการสนับสนุนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลนาตาขวัญ และภาคเอกชน โดยบริษัท IRPC จำกัดมหาชน เชิญพี่น้องชาวตำบลนาตาขวัญร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองบุญ โดยสมัครเป็นสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลนาตาขวัญ สอบถามรายละเอียดได้ที่ 082-440-4864 กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลนาตาขวัญ สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชน